สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับเป็นยังไงกันบ้างครับสบายดีกันอยู่หรือเปล่าครับทุกคนในวิดีโอนี้นะครับผมจะพาทุกคนไปดู 3 จุดที่ดีที่สุดในการ AFK ในโลกที่ 3 ของเกม The Forge นะครับใน 3 จุดนั้นเนี่ยจะมีอะไรกันบ้างก่อนไปรับชม ผมก็ขอฝากทุกคนช่วยกดไลค์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมกันด้วยนะครับตอนนี้ก็ใกล้จะ 30,000 sub แล้วนะถ้าทุกคนพร้อมกันแล้วเนี่ยไปเริ่มกันเลยเย้คลิปนี้สนับสนุนโดย Ddeed Shop บริการต่างๆใน Map The Forge ไก่เผานางฟ้าไก่เผาปีศาจรับกด game pass และบริการอื่นๆ อีกมากมาย สะดวกปลอดภัยและรวดเร็ว ต้องที่ Ddeed Shop
UgPhone แอปพลิเคชันระบบคลาวด์มือถือ ที่จะทำให้คุณสามารถฟาร์มเกมได้ทั้งวันทั้งคืน ถึงแม้จะปิดคอมหรือปิดเน็ตไปแล้ว ซึ่งมันเหมาะมากๆสำหรับคนที่อยากฟาร์มแบบ auto หรืออยาก AFK แต่ไม่อยากเปลืองค่าไฟหรือค่าเน็ต และที่สำคัญราคายังถูกมากอีกด้วย เริ่มต้นเพียงแค่วันละ 10 บาท และตัวแพ็กเกจที่ผมอยากแนะนำให้ทุกคนได้ลองใช้คือ MVP จ่ายเพิ่มเพียงไม่กี่บาท แต่คุณจะได้รับเครื่องที่แรงกว่ารุ่นพื้นฐานถึง 3 เท่า อย่าลืมใส่โค้ด normie เพื่อรับ 450 เพชรไปทดลองใช้กันฟรีๆ
สวัสดีทุกคนกันอีกครั้งด้วยนะครับ อย่างที่ผมบอกไปเลยนะครับทุกคนวันนี้เนี่ยผมจะพาทุกคนมาดู 3 จุดที่สามารถ AFK ได้ในโลกที่ 3 ของเกม The Forge นั่นเองนะครับทุกคนซึ่งการ AFK เนี่ยจะช่วยทำให้ประหยัดแรงของเราไปเยอะเลยนะทุกคนเพราะว่าบางทีที่เราไม่ว่างเนี่ยเราก็สามารถไป AFK ได้นั่นเองนะครับซึ่งผมเนี่ยเป็นหนึ่งในคนที่ AFK บ่อยมากๆนะทุกคน AFK ขุดหินนะแต่อย่างที่ทุกคนเห็นเลยนะครับว่าในโลกที่3เนี่ยจุด AFK มันก็ค่อนข้างน้อยนะครับทุกคนมันไม่เหมือนกับในโลกที่ 2 ที่เราสามารถ AFK ได้ตลอดเวลาแล้วก็มีจุด AFK ที่ค่อนข้างเยอะนะครับแต่ว่าวันนี้เนี่ยผมได้นำ3จุดหลักๆ ที่สามารถ AFK มาได้เพื่อให้ทุกคนดูนั่นเองนะครับเอาไว้แบบว่าไป AFK ใช้ตอนที่เราไม่ว่าง หรือว่าไปใช้ตอนที่เราแบบเหนื่อยๆนะทุกคนอยากไปหาอะไรทำอย่างอื่น ก็สามารถ AFK ด้วย 3 จุดที่ผมกำลังจะบอกต่อไปนี้ได้เลยนะทุกคนซึ่งจุดแรกของเราเนี่ยจะอยู่ในส่วนของถ้ำแมงมุมนะทุกคนเป็นจุดที่ได้แร่ค่อนข้างดีอยู่นะครับทุกคนแต่ก็ยังไม่ได้ดีมากที่สุดในคลิปนี้นะครับเดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าตอนจบคลิปนี้เนี่ยหรือว่าวิธีที่ 3 ของเราเนี่ยจะได้แร่ดีขนาดไหนนะทุกคนโอเค มาต่อกันที่จุดแรกนะทุกคนซึ่งจุดแรกที่เราจะ AFK เนี่ยก็คือในส่วนของจุด 2 ฝั่งนี้นั่นเองนะทุกคนก็สามารถ AFK ได้ทั้ง 2 ฝั่งเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นฝั่งนี้หรือฝั่งนี้นะครับเพราะว่าแร่เนี่ยมันจะเกิดเป็นแนวนอนอย่างนี้ตลอดเวลาเลยนะทุกคนก็สามารถยืน AFK ตรงนี้ได้ยาวๆเลยนะครับใครจะใช้อะไรเพื่อ AFK ก็ได้เลยนะทุกคนแล้วแต่ตามสะดวกนะครับหรือว่าใครจะใช้วิธีการที่ผมเคยสอนไปเมื่อนานมาแล้วก็ได้นะทุกคนก็คือการกดคลิกซ้ายค้างกด ESC 2 ครั้งแล้วก็ปล่อยคลิกซ้ายนะทุกคนจากนั้นเนี่ยมันก็จะตีอยู่ยาวๆอย่างนี้เลยนะทุกคนซึ่งแร่ที่จะเกิดแถวๆนี้เนี่ยก็จะมีอยู่ประมาณ 3 แร่นะทุกคนหรือว่าส่วนใหญ่เนี่ยมันจะเกิดแถวๆพวก 2 แร่สุดท้ายนะทุกคนซึ่งแร่แรกที่จะเกิดเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของ Ice Pepper ตัวนี้นะทุกคนตัวนี้เลยนะซึ่งจะมีโอกาสได้รับในส่วนของพวกแร่ที่เป็นแร่จาก basalt vein นะทุกคนพวก mithril พวก lightite อะไรทำนองนั้นนะทุกคนพวกยูเรเนียมประมาณนั้นเลยนะต่อมานะทุกคนแร่ที่จะมีโอกาสเกิดเห็นไหมครับทุกคนคือมันเกิดอีกแล้วเห็นไหมแร่ที่จะมีโอกาสเกิดอีกนะทุกคนก็จะเป็นในส่วนของเจ้า Ice Rock ประมาณนี้นะทุกคนก็สามารถตีได้เลย ซึ่งเจ้า Ice Rock เนี่ยก็มีโอกาส drop ในส่วนของแร่ใหม่นะทุกคนอย่างเช่นแร่ ตัวนี้นะทุกคนเป็นแร่น้ำแข็งตัวนี้นั่นเองนะครับที่เป็นระดับ mythic นะทุกคน1ใน 9898 นะทุกคนก็มีโอกาส drop เหมือนกันนะทุกคนแล้วก็แร่สุดท้ายเนี่ยที่มีโอกาสเกิดตรงนี้นะทุกคนก็จะเป็นในส่วนของแร่ Ice Boulder นั่นเองนะทุกคนซึ่งเจ้า Ice Boulder เนี่ยมีโอกาส drop แร่ที่ดีๆเยอะมากๆเลยนะทุกคนซึ่งหนึ่งในแร่นั้นเนี่ยก็จะเป็นแน่นอนนะทุกคนแร่ไอซ์เนี่ยคือออกบ่อยมากๆแล้วก็จะมีในส่วนของแร่วิ่งเร็วตัวนี้ด้วยนะทุกคนแล้วก็จะมีแร่ Scientist ตัวนี้ก็จะออกจาก Ice Boulder เหมือนกันนะเพราะฉะนั้นเนี่ยทุกคนก็สามารถ AFK ยืนรอตรงนี้ได้เลยนะครับแล้วก็เลือกฝั่งไหนฝั่งหนึ่งก็ได้นะทุกคนหรือว่าใครอยาก advance กว่านั้นเนี่ยก็ใช้ในส่วนของ Tiny Task ตีตรงนี้นะทุกคนประมาณสัก 10 ครั้ง แล้วก็หันหน้าไปทางนี้เดินมาอีก 10 ครั้งได้เลยนะทุกคนตรงนี้เนี่ยก็สามารถเลือกใช้ได้เลยทุกคนอยากใช้โปรแกรมไหนก็ใช้ได้เลยนะครับแต่โดยส่วนตัวผมเนี่ยจะใช้ในส่วนของ Tiny Task นะทุกคนก็คือตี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 ประมาณ 10 ครั้งนะทุกคนแล้วก็หันหน้ามาทางนี้นะครับจากนั้นเนี่ยมันก็จะวนเล่นอยู่อย่างนี้ไปเรื่อยๆเลยนะทุกคนโดยจากที่ผมลองมาเนี่ยประมาณ 10 กว่านาทีนะทุกคน 10-20 นาทีเนี่ยมันจะเกิดครั้งหนึ่งนั่นเองนะครับตรงนี้เนี่ยก็เป็นจุดอีกจุดหนึ่งเลยที่สามารถ AFK ได้ดีมากๆเลยนะทุกคนโอเคเดี๋ยวเรามาดูกันในจุดต่อไปนะทุกคนซึ่งอยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลจากจุดแรกนะทุกคนนั่นก็คือในส่วนของถ้ำตรงนี้นั่นเองนะครับแต่ว่าถ้ำตรงนี้เนี่ยไม่ได้เอาไว้ AFK เพื่อหาแร่นะครับทุกคนแต่เป็นการ AFK เพื่อฟาร์มในส่วนของเงินกับ essence ไปขายนั่นเองนะทุกคนตรงนี้เนี่ยก็ยังมีโอกาสได้ในส่วนของ rune ที่เป็น rune ตัว Z ด้วยนะทุกคน rune Frost นะซึ่งการ AFK ตรงนี้เนี่ยก็ค่อนข้างง่ายอย่างมากเลยนะครับเพียงแค่เราเนี่ยเดินลงมาแถวๆตรงนี้นะทุกคนมันจะมีขีดอยู่ตรงนี้เห็นไหมครับทุกคนเดี๋ยวขอสักครู่นะครับขอตีหน่อยโอเคมันจะมีขีดอยู่แถวๆตรงนี้นะทุกคนให้เราเนี่ยมายืนแถวๆตรงนี้นะทุกคนเพื่อให้มอนเนี่ยมันจะได้เข้ามาตีเราทุกตัวนั่นเองนะทุกคนมอนเนี่ยมันจะเกิดอยู่ประมาณ 3 ทางนะทุกคนเกิด 1 ก็คือตัวบอสจะเกิดตรงกลางนะทุกคนแล้วก็มอนลูกกระจอกเนี่ยจะเกิดแถวๆริมๆฝั่งนี้นะทุกคนดูที่เมาส์ผมนะทุกคนเห็นเมาส์ผมไหมอ่ะมันจะเกิดอยู่ริมฝั่งนี้นะทุกคนกับฝั่งนี้เป็น 2 ฝั่งนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าหากเรายืนตรงนี้เนี่ยมอนมันก็จะเดินมาตึ๊ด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 มาตีเราตรงนี้นะทุกคนอีกตัวนึงก็จะเดินมาตีเราตรงนี้แล้วก็บอสตรงกลางก็จะเดินมาตีเราแล้วก็เป็น 3 ตัวมาบรรจบกันตรงกลางนั่นเองนะทุกคนก็สามารถใช้วิธีที่ผมสอนไปได้เลยนะทุกคนก็คือคลิกซ้ายค้างกด ESC 2 ทีแล้วก็ปล่อยไว้นะทุกคนหรือว่าทุกคนจะใช้ auto click หรือว่าอะไรก็ตามแต่ที่ทุกคนสะดวกเลยนะครับเห็นปะมอนเนี่ยมันจะเดินมาหาเราเรื่อยๆนะทุกคนแต่ว่าตรงนี้เนี่ยอาจจะต้องมีเกราะที่หนาสักเล็กน้อยนะทุกคนแล้วก็ยิ่งใครมีดูดเลือดแบบผมเนี่ยก็จะเป็นอะไรที่ดีมากๆเลยนะครับหรือว่าใครใช้ในส่วนของคลาสแวมไพร์เนี่ยตรงเนี้ยจะช่วยได้เยอะเลยนะครับก็สามารถฟาร์มในส่วนของ essence ได้นะทุกคนแล้วก็ฟาร์มเงินได้ด้วยนะเพราะว่าทุกครั้งที่เราตีมอนตุยเนี่ยเราก็จะได้เงินด้วยนะทุกคนนอกจาก essence เนี่ยเราก็จะได้เงินด้วยนะครับตกตัวแล้วประมาณ 150 ประมาณนั้นนะทุกคนถ้าผมคิดไม่ผิดนะก็สามารถตีได้แบบนี้ยาวๆเลยนะครับทุกคนสำหรับในส่วนของจุดฟาร์มที่2นะครับและในส่วนของจุดฟาร์มจุดสุดท้ายนะครับทุกคนซึ่งจุดนี้เนี่ยเป็นจุดที่ทำให้เราเนี่ยได้เงินเยอะแล้วก็ได้แร่ที่ดีมากๆเลยนะทุกคนมีโอกาสได้แร่ที่หายากที่สุดในเกมอย่างแร่กากันต้วนด้วยนะทุกคนหรือว่าแร่หลุมดำใช่ไหมเขาเรียกกันว่าแร่หลุมดำนะทุกคนคือผมเนี่ยเรียกแร่ดาวเสาร์นะแต่หลายๆคนบอกว่าพี่มันคือแร่หลุมดำนะครับอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเจ้าตัวนี้เนี่ยมีโอกาสอยู่ที่ 1 ใน 333,333 นั่นเองนะทุกคนก็ตรงที่จุด AFK ตรงนี้เนี่ยมีโอกาสได้รับในส่วนของเจ้านี่ด้วยนะครับเพราะว่าเจ้านี่เนี่ยมันจะอยู่ใน Large Crystal นะครับทุกคนซึ่งจุดที่ 3 ที่ผมพูดถึงเนี่ยก็จะอยู่ข้างในถ้ำลึกไปอีกนะครับทุกคนหรือเรียกง่ายว่าอยู่ท้ายถ้ำเลยนะครับทุกคนอาจจะต้องวิ่งมาสักเล็กน้อยให้ถึงท้ายถ้ำนะทุกคนประมาณนี้เลยนะก็วิ่ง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 มานะทุกคนจุดที่เราจะ AFK กันเนี่ยมันคือตรงนี้นั่นเองนะทุกคนตรงนี้เนี่ยมันจะมีแร่เกิดที่เป็น 2 ชิ้นเนี่ยค่อนข้างบ่อยมากๆเลยนะทุกคนแต่ว่าผมก็ต้องบอกตามตรงเลยว่ามันอาจจะมีเกิดชิ้นเดียวแบบอย่างนี้บ้างนะทุกคนแต่ว่าต่อให้มันมีแค่ชิ้นเดียวเนี่ยมันก็โอเคอยู่ดีนะทุกคนเพราะว่าเจ้าแร่พวกนี้เนี่ยถ้าสมมุติว่าเราไม่ได้ในส่วนของแร่กากันต้วนเราก็ยังได้แร่อื่นที่มี multiplier คูณค่อนข้างเยอะมากๆเลยนะครับอย่างยกตัวอย่างเช่นเจ้าแร่เขียวๆนี่นะทุกคนน้องก็คือในส่วนของแร่วิ่งเร็วนั่นเองนะครับซึ่งเจ้าตัวนี้เนี่ยคูณถึง multiplier 5 เลยนะทุกคนเอาไปตีชุดกงชุดเกาะก็ขายได้แพงเหมือนกันนะครับเนี่ยก็สามารถยืน AFK ตรงนี้ได้เลยนะทุกคนเดี๋ยวผมจะลองยืนไปเรื่อยๆจนกว่ามันจะเกิดอีกทีหนึ่งนะครับอ่ะแล้วก็ตีทีนึงเนี่ยมันมีโอกาสได้มากถึง 3 ชิ้นเลยนะทุกคนซึ่งเจ้าแร่นี้เนี่ยผมมีเยอะอย่างมากนะทุกคน 129 เลยนะครับ1ใน 1,450 นะทุกคน multiplier คูณที่ 5.5 นั่นเองนะครับซึ่งเจ้าตัวนี้เนี่ยผมมักจะไปทำเป็นเกาะเพื่อขายฟาร์มตังนะทุกคนแล้วก็นอกจากประตูนี้เนี่ยอีกประตูหนึ่งก็สามารถทำได้เหมือนกันนะครับนั่นก็คือในส่วนของประตูทางเข้าเห็นป่ะทุกคนมันจะเกิด 2 ชิ้นแบบนี้บ่อยมากๆเลยนะครับเดี๋ยวผมเคลียร์มอนแป๊บหนึ่งโอเคถึงไหนแล้วนะโอเคมันจะเกิด 2 ชิ้นอย่างเงี้ยบ่อยมากๆเลยนะทุกคนแต่ว่าประตูที่ทำให้เกิด 2 ชิ้นอย่างเงี้ยบ่อยๆอ่ะผมมองว่าจะไม่ใช่ประตูนี้นะทุกคนจะเป็นอีกประตูหนึ่งซะมากกว่านะครับจากที่ผมลองเล่นดูหลายๆชั่วโมงเนี่ยสิ่งที่ทำให้เกิด 2 ชิ้นเอ้ยประตูที่ทำให้เกิด 2 ชิ้นบ่อยๆเนี่ยจะเป็นอีกประตูหนึ่งซะมากกว่านะทุกคนประตูนี้เนี่ยจะไม่ค่อยเกิด 2 ชิ้นเท่าไหร่นะครับส่วนใหญ่เนี่ยมันจะเกิดแถวๆข้างบนตรงนี้นะครับทุกคนเนี่ยตรงนี้หรือไม่งั้นก็ตรงนี้แทนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยจุดนี้เนี่ยผมไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่นะครับทุกคนผมจะแนะนำเป็นในส่วนของประตูอีกประตูหนึ่งนั่นเองนะครับก็คือประตูนี้นะเห็นปะเนี่ยเกิดแล้วทุกคนสามารถยืน AFK อย่างนี้ได้ยาวๆเลยนะครับแต่ว่าอย่างที่ผมบอกไปเลยนะว่ามันอาจจะเกิดชิ้นเดียวหรือ 2 ชิ้นก็ได้นะทุกคนตรงนี้เนี่ยก็มีโอกาสได้รับในส่วนของแร่หายากหลายอย่างเลยนะทุกคนอย่างที่ผมได้บอกไปเลยนะครับก็จะเป็นในส่วนของจำพวกแร่ที่เป็นแร่พวกนี้นะทุกคนแร่ดาวแร่ aetheryte นะทุกคนแร่ sapphire นะครับทุกคนแล้วก็แร่พวกม่วงๆพวกนี้ก็มีโอกาสออกเหมือนกันนะทุกคนเรียกง่ายว่าถ้าหากเราตีแร่ตรงประตูนี้เนี่ยแร่ทั้งหมดที่อยู่ในนี้เนี่ยมีโอกาสออกหมดเลยนะทุกคนแล้วแต่ละอันเนี่ยก็คูณเยอะมากนะครับคูณ 7.2 นะครับนี่ขนาดเป็นสีฟ้านะครับทุกคนแล้วก็คูณ 7.5 คูณ 8 นะทุกคนคูณ 8.3 คูณ 8.5 คูณ 8.8 ไล่ไปเรื่อยๆนะทุกคนจนคูณ 25 เลยนะซึ่งเจ้าตัวนี้เนี่ยคนชอบเอาไปทำในส่วนของอาวุธกันเยอะมากเลยนะครับส่วนตัวนี้เนี่ยคนชอบเอาไปทำเกาะกันนะครับเห็นปะมันเกิดเองอย่างนี้เรื่อยๆเลยนะทุกคนเนี่ยก็ยืนอยู่อย่างนี้ได้ทั้งวันทั้งวี่เลยนะทุกคนแต่ว่ามันก็จะเกิด 2 บ้างเกิด 1 บ้างก็แล้วแต่กันไปนะทุกคนก็ไม่เป็นไรก็สามารถยืนตรงนี้ได้ยาวๆนะทุกคนดีกว่ายืนเฉยๆไม่ได้ทำอะไรนะและทั้งหมดนี้ก็คือ 3 จุดที่ดีที่สุดในการ AFK ในโลกที่ 3 นั่นเองนะครับทุกคนซึ่งแต่ละจุดเนี่ยมันก็จะมีโอกาสได้ 2 ชิ้นบ้างชิ้นเดียวบ้างตรงนี้เนี่ยมันก็แล้วแต่นะทุกคนถ้าหากอยู่ในเซิร์ฟรวมเนี่ยมันก็อาจจะมีโอกาสที่ได้ 2 ชิ้นบ่อยนะทุกคนเพราะว่าคนเนี่ยช่วยกันขุดแร่นะทุกคนแต่ถ้าหากอยู่ในเซิร์ฟส่วนตัวเนี่ยก็อาจจะได้ชิ้นเดียวค่อนข้างจะบ่อยกว่านะทุกคนเพราะว่าเราอยู่ในเซิร์ฟส่วนตัว มันไม่มีคนมาช่วยขุดแร่ที่มันหายไปนั่นเองนะทุกคนมันจึงเกิดน้อยมาก แต่ว่ายังไงเนี่ยมันก็เกิดอยู่ดีนะทุกคนทั้ง 3 จุดนี้เนี่ยเป็นจุดที่มีแร่เกิดแล้วก็มีมอนเกิดอยู่ตลอดเวลาเลยนะครับทุกคนก็สามารถเลือกฟาร์มได้เลยว่าทุกคนเนี่ยอยากจะฟาร์มในไหนนะครับแต่ว่าจุดสุดท้ายเนี่ยจะเป็นจุดที่ต้องใช้ของสักเล็กน้อยนะครับนั่นก็คือการใช้ในส่วนของ Pickaxe 2 ล้านนั่นเองนะครับเพื่อที่จะฟาร์มในส่วนของจุดสุดท้ายนะครับทุกคนก็สำหรับคลิปนี้เนี่ยก็จะมีประมาณนี้เลยนะทุกคนถ้าหากใครมีจุด AFK หรือว่าจุดฟาร์มที่ดีกว่านี้เนี่ยก็สามารถคอมเมนต์บอกเพื่อนๆให้รับรู้ได้เลยนะทุกคนสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะทุกคนเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบาย